ธรรมะจะเกิดขึ้นที่ไหน ศีลเป็นพ่อแม่ของธรรมะ นี่เบื้องแรกมันจะต้องมีศีล ศีลนี่คือความสงบ คือความผิดทางกายทางใจเนี่ยไม่มี ไม่มีก็ไม่เดือดร้อนเพราะไม่มีความผิด ที่ความไม่เดือดร้อนเกิดขึ้นมาไอ้ความสงบพลางๆมันก็เกิดขึ้นมาตัวสมาธิมันเกิดขึ้นมาแล้วในตัวมันนั่นน่ะ ดังนั้นท่านที่จะศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีอันนี้เป็นต้นเป็นทาง ของพระอริยเจ้าจะดำเนินไปสู่พระนิพพาน มันอันเดียวกัน ถ้าพูดให้สั้นก็มาศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาคือก้อนเดียวทำก้อนเดียว ศีลก็คือสมาธิสมาธิก็คือศีลสมาธิก็คือปัญญาปัญญาก็คือสมาธินะก็เหมือนมะม่วงใบเดียวกันนั่นแหละ เมื่อมันเป็นดอกมาก็ดอกมะม่วงนะ เมื่อมันเป็นลูกเล็กๆมันก็เรียกว่าผลมะม่วงมันเล็กๆเมื่อมันโตขึ้นมาก็เรียกว่ามันโตไปหน่อยนะ เมื่อมันโตไปโตไปมันห่ามกับมะม่วงมันห่ามแต่มันสุกกับมะม่วงมันสุกก็มะม่วงลูกเดียวกันนั่นแหละแต่มันเปลี่ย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 นไปมันจะโตก็โตมาจากเล็กมันเล็กมันก็เล็กไปหาโต จะว่ามะม่วงคนในวัยก็ได้จะว่าวัยเดียวกันก็ถูก ศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีมันเกี่ยวเนื่องกันอย่างนั้น ผลที่สุดก็ต้องเป็นมรรคเดินทางไปสู่กระแสของพระนิพพาน